ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับ ตัว Xbox Game Bar นะครับสำหรับใครที่อาจจะยังไม่ทราบนะครับ Xbox Game Bar เขามี ตัว Performance นะครับ สามารถดู FPS ในเกมได้นะครับ โดยไม่ต้องอาศัยโปรแกรม ช่วยใดๆทั้งสิ้นนะครับ Windows สิบ เขาจัดมาให้นะครับ คุณไม่ต้องไปโหลด msi afterburn หรือว่าไอ อย่างที่ผมเคยใช้ก็จะเป็นโปรแกรม FPS Monitor นะครับ ไม่จำเป็นเลย มันติดมากับ Windows สิบ เลยนะครับ มันจะอยู่ใน Xbox Game Bar สำหรับใครนะครับที่อาจจะยังไม่ทราบนะครับ วันนี้ผมมีวิธีครับให้ตัว Windows สิบ ของเรานะครับ สามารถโชว์ Performance นะครับ FPS ในเกมได้กรณีคุณเล่นเกมนะครับ มันจะขึ้นเป็นหน้าต่างอย่างเงี้ย คุณเห็นไหมหน้าต่างนี้นะครับ สำหรับวิธีการนะครับ เดี๋ยวมาดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการนะครับที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ วิธีการเรียก ตัวนับ FPS ในเกมนะครับ ตัว Performance มันขึ้นมานะครับ เราต้องเปิด Xbox Game Bar ก่อนนะครับ วิธีการเปิดนะครับที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ ให้คุณกด ปุ่ม Windows พร้อมกับ G นะครับ Windows บวก G นะครับ Windows กับ G พร้อมกันนะครับ กดเลยครับ พอกดเสร็จมันจะเด้งขึ้นมานะครับ คุณจะเห็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ คุณจะเห็นนะครับ หน้าต่างนี้ เสร็จเราจะย่อขยายอะไรก็ได้นะครับ จะย่อให้เล็กขนาดนี้ก็ได้ ให้ใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะครับ หรือจะยืดออกมาก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา จะชอบนะครับ เนี่ยพอมันเด้งขึ้นมาอย่างนี้เสร็จนะครับ ถ้าปกติทั่วๆไปนะครับ ถ้าคุณเอาเมาส์จิ้ม ที่หน้าจอมันจะหายไปนะครับ วิธีการนะครับ เรียกมันขึ้นมาใหม่ครับ กด Windows กับ G พร้อมกันนะครับ วิธีการให้มันตึง อยู่กับหน้าจอเลยนะครับ ให้คุณมาคลิกที่พินนะครับ ปักหมุดมัน ปักปักปักหมุดมันเสร็จนะครับ คราวนี้คุณคลิกหน้าจอ มันจะหายไปเฉพาะไอ้ช่วงไอ้ตัว setting มันนะครับ แต่คราวนี้มันจะเลื่อนไม่ได้ วิธีการนะครับ จะเลื่อนมันนะครับ ให้คุณ Windows G ขึ้นมาใหม่ เรียกตัว Setting Xbox Game Bar ขึ้นมานะครับ คุณเรียกขึ้นมาใหม่ คุณก็เอาปักหมุดออก แล้วคุณก็เลื่อนนะจะไว้ตรงไหนครับ จะย่อให้มันเล็กก็เอาขนาดนี้ก็ได้นะครับ เอาที่คุณถนัด เสร็จเดี๋ยวก็ยืดออกมา แล้วก็ปักหมุดนะครับ ปักหมุดไว้ คราวนี้มันก็จะไม่หายไปไหน มันก็จะอยู่คู่กับจอคุณนะครับ เกิดมันใหญ่เกินนะครับ ไปบางเกมก็ยืดออกมานะครับ อันนี้วิธีการเรียกมันขึ้นมานะครับ คราวนี้นะครับ สำหรับใครที่อาจจะ กด Windows กับ G นะครับ ขึ้นมาแล้วก็ ตัว performance มันนะครับ ตัวนับ FPS นะครับ มันไม่ขึ้นมานะครับ วิธีการนะครับ ทำให้มันโชว์ performance นะครับ นับ FPS นะครับ วิธีการสำหรับใครที่เจอปัญหานะครับ กดแล้วมันไม่เด้งขึ้นมานะครับ ให้คุณมาที่ Start คลิกขวามาที่ Setting นะครับ พอ Setting เสร็จให้คุณมาดูที่คำว่า Gaming นะ Gaming เสร็จนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ คราวนี้นะครับให้คุณมาดูที่ Xbox Game Bar คลิกเข้าไปเลยครับ ถ้า Off อยู่ให้คุณเปลี่ยนเป็น On นะครับ เปลี่ยนเป็น On มันก็จะเด้งขึ้นมา หรือไม่อีกอย่างให้คุณไปดูที่ Windows Update นะครับ อัปเดตให้มันเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ คราวนี้นะครับ <coughs> จะมาพูดถึงวิธีการตั้งค่าเซตค่ามันนะครับ วิธีการนะครับ คราวนี้เรียกมันขึ้นมาใหม่ กด Windows กับ G ขึ้นมา Windows กับ G ขึ้นมาเสร็จนะครับ คราวนี้ก็จะมาดูในส่วนของตัวหน้าต่างมันนะครับ หน้าต่าง Performance เนี่ยครับ หน้าต่าง Performance นะครับ ในส่วนของตัวนี้ครับที่มัน หกเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ที่คุณเห็นอยู่นะครับ เป็นส่วนของ ซี พี ยู การทำงานของ ซี พี ยู ในขณะนี้นะครับ วิ่งด้วยความไวที่เท่าไหร่นะครับ สามจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์อะไรก็ว่าไป ถ้าคุณอยากจะให้ จี พี ยู โชว์ก็มาคลิก อยากจะให้ VRAM โชว์ก็มาคลิก อยากจะให้ RAM โชว์ก็มาคลิก ส่วนในส่วนของ FPS นะครับ ต้องขอบอกไว้หน่อยนะครับ <coughs> บางคนอพอคุณจะให้มันโชว์ FPS ในเกมนะครับ คุณต้องมา request access ก่อนนะครับ มาคลิกเลยครับ คราวนี้มันจะถามนะครับ do you want to allow this app to make change to your device? Yes yes เลยนะครับ อพอ yes เสร็จนะครับ คราวนี้นะครับ <coughs> คราวนี้นะครับ พอหลังจากคุณคลิก request access เสร็จใช่ไหมครับ ให้คุณ restart เครื่องหนึ่งรอบนะครับ มาที่ start power ก็ restart คอมพิวเตอร์คุณหนึ่งรอบนะครับ ถ้าไม่ restart นะครับ เวลาคุณเปิดตัว performance มันนะครับ แล้วก็เล่นเกมไป มันจะไม่โชว์ FPS นะครับ คุณต้องมา restart เครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณก่อนหนึ่งรอบเสร็จ ในของผมนี่ยังไม่ยังไม่ได้ restart นะครับ ผมทำให้คุณดูเป็นตัวอย่างนะครับอพอ request access เสร็จ restart เสร็จกลับมา มันก็จะโชว์ FPS นะครับ เสร็จคราวนี้นะครับ <coughs> ใครที่อาจจะ Xbox Game Bar เด้งขึ้นมา แต่ว่าตัว performance มันไม่ขึ้นมานะครับ ให้คุณมาดูในส่วนของตัวนี้ครับ widget นะครับคุณมาดูในส่วนของ widget คุณจะเห็นไหม performance นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นมานะครับ ให้คุณมาคลิกที่ตัวนี้ให้มันติดดาวให้มันนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ในส่วนของ setting นะครับคราวนี้นะครับ พอว่าคุณมาคลิกติดดาวให้ตัว performance เสร็จใช่ไหมครับ มันจะมาอยู่ที่ตัวนี้คุณก็คลิกเลย มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ คราวนี้นะครับ อยากจะย่อมันก็อย่างนี้ ขยายมันก็อย่างนี้ ในส่วนคราวนี้มาดูในส่วนของ setting ในตัว performance มันนะครับ คุณมาดู ลองคลิกดูที่ตัวนี้นะครับ ตัว performance option นะครับ คุณจะเห็นหน้าต่างนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวคุณจะคลิก performance option เสร็จ มันจะเด้งหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมา ในส่วนของตัวนี้นะครับ ถ้า right ก็อยู่นี่ left อ่า มันจะย้ายทางซ้าย bottom อ่า มันจะอยู่ด้านบนนะครับ ก็เลือกปรับแต่งตามความชอบใจนะครับ ในส่วนของนี้ครับ pin theme ให้มันธีมสีอะไรเราก็มาคลิกนี่ เราจะให้มันหนา มันบาง ก็ตามชอบนะครับ ให้มันหนาให้มันบางนะครับ เราสามารถเลือกได้ตามชอบ โดยการมาคลิกถูกที่ข้างหน้าตัวนี้ ในส่วนของตัวนี้ครับ เปลี่ยนสีมัน เปลี่ยนสี สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ จะเอาเป็น green red white purple อะไรนะครับ yellow อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ metric นะครับ คุณอยากจะให้มันโชว์อะไรบ้างอ่ะ ไม่ให้โชว์ ซี พี ยู ก็เอาออก อยากจะให้โชว์ก็ติ๊กถูกนะครับ อยากไม่ให้มันโชว์อันไหนก็เอาเครื่องหมายถูกออกนะครับ ก็เนี่ยครับง่ายๆสำหรับวิธีการเข้าไปตั้งค่านะครับตัว performance ใน Xbox Game Bar นะครับโดยไม่ต้องอาศัยโปรแกรมช่วยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใน Windows สิบ เขามีตัวนับ FPS อยู่นะครับ ไม่ต้องไปโหลดไปซื้อโปรแกรมอะไรมานะครับ เราสามารถใช้ตัวฟังก์ชันนะครับในตัว Xbox Game Bar นะครับ เพื่อให้มันโชว์ performance นะครับ เวลาเราเล่นเกม หรือว่าคุณจะใช้งานตามปกติก็มันก็ยังโชว์ได้นะครับ แค่คุณตึงไว้คุณอย่าลืมมาคลิกที่ปักหมุดเนี่ยครับ ตึงไว้เสร็จมันก็จะอยู่คู่หน้าจอคุณนะครับ ถ้ามันใหญ่เกินก็มาคลิกอย่างนี้ ถ้ามันไปบังหน้าจออะไรคุณก็เรียกขึ้นมาใหม่ Windows G เสร็จแล้วคราวนี้ก็เอาปักหมุดออก แล้วคุณก็ย้ายครับลาก เอาเมาส์ลากนะครับ จะไปไว้ซ้ายไว้ขวาไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ที่ไม่บังสายตาคุณ แล้วก็ปักหมุดแค่นี้ก็จบนะครับเนี่ยครับก็ง่ายๆครับสำหรับวิธีการใช้ตัวนับ FPS ใน Windows สิบ นะครับ โดยไม่ต้องอาศัยโปรแกรมช่วยใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวอีกรอบนะครับ เผื่อใครอาจจะไม่ทันนะครับกรณีคุณไม่เจอตัว performance นี่นะครับ ใครที่กรณีกด Windows กับ G นะครับ พร้อมกันแล้วก็ตัว Xbox Game Bar ไม่เด้งขึ้นมานะครับ วิธีการเข้าไปทำให้ Xbox Game Bar นะครับ มันเด้งขึ้นมานะครับ ให้คุณมาที่ตัว Start คลิกขวา คลิกขวาเสร็จมาที่ Setting นะครับ Setting เสร็จให้คุณมาดูที่คำว่า Gaming พอ Gaming เสร็จนะครับ ให้คุณมาดูในส่วนของ Xbox Game Bar นะครับ ถ้า on เอ่อถ้า off นะครับ ให้คุณมาเปลี่ยนเป็น on นะครับ เปลี่ยนเป็น on แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกที่ Open Xbox Game Bar using this button on a controller นะครับ แล้วก็กากบาทออกได้เลย คราวนี้เสร็จนะครับ แล้วก็ที่แป้นคีย์บอร์ดก็ Windows G พร้อมกัน อ่า มันก็จะเด้งขึ้นมา คุณจะเห็นหน้าต่าง Performance นี่นะครับ แล้วก็คราวนี้นะครับ จะให้มันไม่หายไปนะครับ ถ้าคลิกอย่างนี้จะหายไป ถ้าจะให้มันอยู่คู่หน้าจอเลยนะครับ ให้คุณมาคลิกที่ปักหมุด อ่า ปักหมุดเสร็จ คราวนี้เอาเมาส์มาจิ้มที่พื้นที่ว่างๆในจอนะครับ ส่วนในส่วนของการตั้งค่าจะหายไป แต่ในส่วนของ Performance จะยังอยู่นะครับ อ่าเนี่ยครับ ก็ยังไงลองทำตามกันดูนะครับ เราไม่ต้องอาศัยโปรแกรมช่วยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมว่าตัวอินเทอร์เฟซอะไรเขาสวยดีสวยดีนะครับ สวยใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้ามันใหญ่เกินก็มาย่อนะครับ ยังไงถ้าคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามไว้นะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ